สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องกรแด่เด้อป้าลุง ฝากเบิ่งฝากชมน้องกรหลายๆแด่เด้อ มื้อนี้ก็พามาเล่นนำน้องไก่น้อย อีหยังลูก อีหยัง โดย ปะหั้นแล้ว บ่ต้องเล่นมันดอก อันนั้นน่ะ อย่ามันถืกกัน ลมหนาวพี่น้องเอ้ย พาลูกชายมาหาแล่นเล่นกับน้องไก่ แก้หนาว ลมแฮงอีหลีหลอ การแต่งตัวของสองหนุ่มก็สิบ่คือกัน อย่าจ่องกันลูก อย่าจ่องกัน เออ <laughs> อ้าย เฮ็ดหยังลูก ถิ่ม บัดน้องเอาแล้วก็เอา อย่าเข้าไปใกล้ต้นไม้เด้อ ออกมา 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 กรไก่ ออกมา อย่า เล่นแล้วก็เหินกัน ยาดกันอีกแล้ว พากันย่างหาหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ อย่ายาดน้อง น้องเอาบ่ได้ มีแต่อยากเอานำ เออ โอ้โห พอแล้วเด้อ บ่พอใจอยากเปลี่ยน มันสิถืกกันลูก มันสิถืกกัน ถิ่ม ถิ่ม เออ ถิ่ม ถิ่ม ขี้ดินสิถืกกัน โอ้ย อย่า <laughs> เนาะลูกเนาะ ไอ้กรนี่ โอ้ สิแกล้งไปใส่เนาะ ไอ้กรนี่เนาะ โดย อีหยังลูก เออ ปู ปู เออ ตะปูก็อย่ามันลูก เออ นั่ง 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 เออ ปูก็อย่าลูก ปูก็อย่า เออ นั่ง นั่งนำกัน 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 เออ แน่ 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 ว้าย อย่าคุมกันติ เออ อ้ายไก่นั่งหน้า นั่งหน้า ให้น้อง ให้อ้ายนั่งนำหลัง ลูกหลานย่างมาพี้ ย่างมาทางหน้า เออ นั่ง เออ นั่งนำกัน เออ ขับ ขับ ไผสิขับก็ขับ อ้าว ลูกข่อยล้ม กลับมาเฮือนแล้วพี่น้อง กลับมาเฮือนแล้วป้าลุง มาพัดเปลี่ยนชุดใหม่อีกแล้ว เที่ยวเปลี่ยนแต่ชุด ไปไล่โบ้ ไปไล่โบ้ เอา พัดสิเข้าไปหยัง ไปไล่โบ้ พัดสิเข้าไปหยังทางน่ะ ไปไล่โบ้ ไป ไป ไปไล่โบ้กับพ่อไป โดย นั่งเล่นดินทรายผู้เดียวเด้อบาดนี้ สิเอาไปไสนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เบิ่งหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมน้องมังกรหลายๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้น้องมังกรแหน่เด้อ เฮ็ดหยัง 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 หือ เฮ็ดหยังลูก ยังอีก 3 มื้อก็ฮอด 23 เดือน ฮอด 22 เดือนเนาะ ยังอีก 3 มื้อก็ฮอด 22 เดือน เดี๋ยวนี้ยังเป็นเดือนพฤศจิกอยู่เนาะ ก็สิฮอด 22 เดือนพี่น้อง ใกล้สิครบ 2 ขวบแล้ว ท้าวมังกร ท้าวกร พ่อย่างไปทางหน้า บัดปิ้นแต่หลังมาให้เบิ่ง โอ้ ท้าวอันนี้เนาะ เฮ็ดแนวใดลูก หึ เฮ็ดแนวใด เฮ็ดหยังใส่ต้นงาน่ะ หึ เฮ็ดหยังใส่ต้นงาน่ะ จักเกิบอยู่ไส กิ่งหนึ่งนะ กิ่งหนึ่งจักอยู่ไสเกิบก็ได้ ถ้าเด้อ พ่อไปหาเกิบให้ก่อนเด้อ ลมแฮง ใส่เสื้อแขนยาวให้ป้าลุงเอ้ย ลมมาเลยเหรอ ลมหมดมื้อหมดเว็นหมดคืน ก็ดีเด้พี่น้อง สิได้ประหยัดค่าไฟไปนำ เพราะว่าพัดลมก็สิบ่ค่อยได้เปิดเนาะ มันหนาวอยู่แล้ว หมูบลงเฮ็ดหยังหั่นน่ะ ใส่ละแหมหมวกนะ อย่าเฮ็ด มันสิเข้าตาตัวเองนะ ขี้ดินสิเข้าตา อย่าเฮ็ดลูก ขี้ดินสิเข้าตา ลูกก็บ่ลูก เอ้า โห บ่ได้ธรรมดา เฮ็ดหยังอันน่ะ เฮ็ดหยัง ก้มเฮ็ดหยังลูก เพื่อสิค่ำเปลี่ยนอยู่ประมาณห้าหกชุด ย้อนขี้ดิน ย้อนเล่นดิน อย่าเมียบได้ อย่าเมียบได้ ลุกขึ้นแม่ ลุกขึ้นแม่ นั่งแม่ ลุกขึ้นนั่งแม่ บัดสิเมียบเอาคักกะด้อเฮ้ย นี่แหละคนบ่มีหมู่ คนบ่มีหมู่ก็เล่นผู้เดียว มีแต่ไก่น้อยแหละเล่นนำกันสองคน สองคน ขนาดสองคนยังพอแฮง สิตีกัน คันหลายคนนี่ โอ้โหย รักษาบ่กุ้มคักๆโลด สองคนยังว่า จะมาปีจนพาขึ้นมา ลงไปแป๊บเดียว อยู่บ่ได้จนได้พาขึ้นมา ป้าลุง เป็ดเอ้ย แหบมันแน่นะเป็ด มันดื้อนี่
จับนะ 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 จับนะ
อีหยังลูก โดย
จับนะ จับนะ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องกร สบายดี